ในตำแหน่งที่เราจะแทรกผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเดินเย็บกันเลย งานแทรกแบบนี้สามารถเสื้อก็แทรกได้นะคะ กางเกงก็ทำได้ ได้หมด กระโปรงอะไรได้หมดค่ะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการจะแก้ไขเลยได้หมดค่ะ ช่างทำให้ได้หมด บางคนก็ซื้อมาแล้วและยังไม่ได้ใส่ก็เสียดายผ้า ก็ต้องเอามาแก้แบบนี้นะคะ งานผ้าสามารถดัดแปลงไปได้หมดค่ะทุกคน ดีไซน์ได้หลายแบบหลายอย่าง ราคางานก็ขึ้นอยู่ที่ความยากง่ายของงานนะคะ เพราะว่างานแต่ละงานก็เนื้องานไม่เหมือนกัน บางงานนี่คือเหมือนถ้าเป็นผ้ายี่ห้อ จะบอกว่าทำยากนะคะทุกคน ผ้ายี่ห้อนี้ทำยาก เอาง่ายเลยงานขายที่เป็นงานโหลอะทำง่าย เพราะว่าเขาจะประกอบมาแบบ คือการแก้ไขจะง่ายกว่างานยี่ห้อเยอะมาก งานยี่ห้อเขาเย็บมาดี ดี ดีเกิน แล้วการแก้ไขก็ลำบาก ไหนจะซับใน บางทีเย็บ บางทีเราต้องเย็บล้วงด้วยนะคะ ถ้าเจองานแบบนั้นนี่คือราคางานค่อนข้างสูง เพราะการเย็บตะเข็บของราคางานที่แพงๆนะทุกคนจะบอกว่า ตะเข็บวงแขน ตะเข็บข้าง ตะเข็บรอยต่อเอว คือการประกอบงานเขาจะไม่เหมือนงานโหล แทรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ งานก็จะได้ออกมาประมาณนี้จ้าทุกคนค่ะ อันนี้ค่ะ